โอเคก็สวัสดีเพื่อนๆชาวฟรีไฟยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องโจเซ่กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะมาแต่งตัวไก่สุ่มห้องกันนะครับทุกคนด้วยการแต่งตัวนี้เราจะใส่ไอวอลขาวด้วยนะครับเพื่อการกลมเกลื่อนการเป็นไก่ตัวเล็กๆน้อยๆก็เอาเป็นว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเจ๊าะแจ๊ะนะครับ ก็หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับในวันนี้ผมจะมาสุ่มห้องหาเด็กปากดีนะครับทุกคนวันนี้จะเจอใครหรือจะเป็นยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ถึงล้าน subscribe ด้วยนะครับโอเคเราจะมาทำการสุ่มห้องกันเลยนะครับคนดูสวัสดีครับได้ยินไหมครับ
ชมรมคนชอบหมี
อะไรนะ เอ้ากลุ่มโดนยุบเฉยคนดูไม่เป็นไรครับห้องต่อไปแล้วกันสวัสดีครับ สุดหล่อสุดสวย ช่วยรวยแล้วใหญ่นะ โดนเตะโอ้ย ทำไมวะ แต่งตัวไก่แล้วแบบไม่มีใครแบบอยากคุยด้วยหรอโอ้ยเด็กปากดีมาหายากจังวะแถวเนี้ย สวัสดีครับ
เฮ้ยไก่เข้ามาได้ไงอ่ะไอ้ไก่
เดี๋ยวนะ อะไรมาพูดกงพูดไก่ครับก็สุ่มห้องมานี่แหละ
เฮ้ยไก่อย่าเข้ามาดิไก่
ไก่ชนิดไหนเอ้ามีไก่สองคนนะเอาดูครับมันว่าเราเอาไปซะแล้ว แล้วไก่แล้วมันหลักหัวคุณเหรอครับ
เฮ้ยไก่เงียบดิไก่ไก่
เฮ้ยอยู่ดีๆก็ว่าผมไก่อ่ะงงนะ
เล่นได้ เล่นได้ครับ
อะไรวะเนี่ยมาด่าว่าไก่งงว่ะ
หมวกยังกระจอกเลยอ่ะเสื้อกระจอกตื้อ
กระจอกแล้วมันหนักหัวคนล่ะครับเจอเป้าน้องเจอเป้าสร้างห้องไหมเจอไหมมาสร้างห้องกันมาอยากรู้อยู่ว่าคนตึงๆน่าจะว่าแบบฝีมือตึงหรือเปล่า
ผมเนี่ย เจอครับอยากเจอ
เข้ามาในดีสเลยมาคุยกันเลยมาเดี๋ยวส่งดิขอเน้นๆ
ขอเน้น เน้น
ขออะไรนะเน้นๆอะไรนะเน้นๆ
ชื่ออะไรชื่อโจอี้โจอี้กาน่า ไอ้ไก่ชื่อโจอี้กาน่า
โอ้โหมึงอ่านยังไม่ออกเลยน้องเอ้ยน้องอันนี้มัน JOSEY X9 ครับไม่รู้หรอโอ้ย
ไอ้โจไหนเลยไก่
อะไรไก่อย่างเดียวมาอยากรู้อยู่ว่าไก่ตัวนี้น่ะจะตบคนตึงให้ดูละกันมาน้องมาไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเข้ามาดิสเข้ามาดิสครับเดี๋ยวส่งดิสให้ระวังแพ้ครับ
ค่ะ
เสียงเป็นอะไรอ่ะระวังไก่ตัวนี้ตบนะ
เดี๋ยวได้เจอครับเดี๋ยวได้เจออัดตัวแม่งเลย
โอ้ยิงหัวไม่เป็นหรอป่านนั้นบอกว่าตึง
โอ้ระดับนี้แล้วอัดตัว
เย็ดเค <laughs> ไม่รู้จักแก๊กจอแจ๊ซะแล้ว
โอ้ยพี่โจจงต้องเจ๊ไปฝนต้องไปฝน
นี่ ไม่สนอะไรน้อง แต่งตัวตึงแล้วนะเอาตึงแล้วหรอตัวแต่งตัวแบบนั้นอะตึงแล้วหรอโอ้ย ตายเกือบแตก มันดิน้อง ขอตึงๆกว่านี้หน่อยนะ ขอตึงๆหน่อยนะโอ้เกิดโคโน่เฉยเลยโอ้อะไรอะเล่นอะไรอะเล่นอะไรอะเล่นอะไรอะ
โอ้โห ไก่เนี่ยปากนี้โอ้
ปากมีไม่พูดครับไอ้ไก่อะไรน้อง
ไอ้ไก่เอ้ย
มาดิน้องโอ้โหไม่แตกถือว่ามีบุญ
โอ้หัว ตกแล้ว
นั่นน่ะถือว่ามีบุญนั่นน่ะ ไม่แตกนะถือว่ามีบุญนั่นน่ะ มีบุญอยู่บุญค้ำอยู่บุญค้ำอยู่มาดิน้อง มาดิน้องมาดิ
ไอ้โปรบอกว่าโปรโอ้โปรโอ้ยไอ้นี่มันเปิดสคริปต์
ร้องเอ้าน้องทำไมร้องเก่งจังอ่ะเฮ้อร้องเก่งเกิน
ไหว ไม่ไหวไม่ไหวโอ้เปิดสคริปต์ว่ะโอ้
อุ้ยร้องเปิดสคริปต์เอาที่แบบตอนนั้นน่ะอัดตัวน่ะอะไรวะทำไมมันโดนตัวล่ะ
แล้วไงครับแล้วไงอะครับยุคนี้เขาอัดปืนหมดแล้วแก๊งโจ๊ะเจ๊มันหลีกไปครับแก๊งโจ๊ะจงจะมา
เย้แกงไก่หรือเปล่าอันนั้นน่ะแกงข้างไข่หรือเปล่าอันนั้นน่ะ
โอ้
ข้างไข่แกงจ้อแจ๊ครับน้อง
ตา ไม่อยากเจออยากเจอว่ะ
อยากเจอ
อย่าพูดมากดิ
ได้เจอแน่นอนน้อง
อยากเจอ
ได้เจอแน่นอนปากดีมากใช่ไหม ปั๊บเรียบร้อยเอ้า
เฮ้ยเปิดสคริปต์โอ้โอ้อะไรวะโปรไอ้โปร
<laughs> มีดีแค่นี้หรอครับแก๊งเจาะจงนะฮะ
ไอ้โปรไอ้โปร
คิดว่าจะตึงกว่านี้อะไรอะแก๊งเจาะจงอ่ะ
แล้วไงครับแล้วไงครับแก๊งโจ๊ะจงมันก็มีหัวใจป้า
เช ทีหลังอ่ะอย่ามาเหยียดการแต่งตัวครับ
ไก่คือแบบ ช่วยพี่ได้ไง
แต่งตัวเนี้ยมันหนักหัวคุณหรอครับน้อง
ใช่ครับมันหนักมากเลยเพราะว่าพี่อยากไก่เกินดูดิ
ไก่ใช่ที่ไหนล่ะเอาเดี๋ยวโดนไก่นี้ตบนะ ปั๊มป้าเกือบแตก
โอ้ ย
อ๋อ
โอ้
อัดตัวหรอครับอัดตัวหรอครับทำอะไรอ่ะ
เปิดสคริปต์โอ้
แอค
เอ้ยเปิดสคริปต์โอ้ไอ้นี่ เปิดสคริปต์โอ้เปิดโล
<laughs> อย่าร้องน้องอย่าร้องครับน้องฝีมือมันไม่ถึงพี่อะครับ สงสัยต้องซ้อมประมาณอีก 1 ล้านปีเลยนะ
คือพี่ไก่ ไอ้ไก่เอ้ยไอ้ไก่
ไก่อะไรครับน้อง
เปิดสคริปต์
สคริปต์อะไรเห็นแต่งตัวไก่ๆไปนี้แล้วจะลงสคริปต์เหรอครับมันไม่มีทางครับฝีมือมีครับ
มีผมรองเท้ากางเกงก็ไม่ใช่มีอ่ะ ไก่
ขนาดตึงขนาดนี้นะยังบอกว่ากงว่าไก่ง
เดี๋ยวจะตบ เดี๋ยวจะตบ73ให้ดูเดี๋ยวจะตบ73ให้ดู
งนะ มีปัญญาหรือเปล่ามีปัญญาหรือเปล่าดูทรงไม่มีปัญญานั่นน่ะ มาหน่อยน้องมาเถอะมาเถอะ
มาดีมาดี
มาเถอะมาเถอะ มาเถอะมาเถอะน้อง มาเถอะมาเถอะ มาเถอะมาเถอะ ลวก เกือบแล้วนะ มาดิน้องมาดิ
มาดิมาดิ
อะไรอยากอัดตัวเหรออุ้ยอยากอัดตัวเหรออุ้ยอยากอัดตัวเหรออัดตัวยังไม่ได้เลยนะ
โอ้ยไก่
ฝีมือไม่ถึงยิงยังไม่โดนหนังเลยเนี่ย
ไอ้ไก่เงี้ยปากนิ้ว
<laughs> ทำอะไรอ่ะ ปั๊มเรียบร้อยเอ้า
โอ้ ไอ้โง่อะไรวะ
แดงเถือกแดงเถือกแต่ขึ้นสังหารอ่ะเอางง
เฮ้ยนี่มันเปิดตะคริปมันเปิดโป้
นัดเดียวจอดนัดเดียวจอดอุ้ยก็คนมันเก่งอ่ะน้องอย่าร้องโปละกัน
กด ลืมซื้อหน่อยดิ
อะไรยังให้ซื้อไอ้วอให้หรอ
ลืมซื้อไอ้วอกดลูกซอง2 เมตร
อะไรวะปากดีแล้วยังมาขอคนอื่น อะไรวะเนี่ยได้เดี๋ยวเอาไอ้วอไปแล้วกันถือว่าเป็นขอทาน
อย่ามาโป้
ออนไลน์แล้วกัน
เดี๋ยวจะเปิดดูคลิปนะ
<laughs> อะไรวะนี่ สคริปต์อะไรก่อนครับมันไม่ได้สคริปต์ครับน้องฝีมือมีอันนี้หลังไอ้วอตัวนี้นะอย่ามาเหลี่ยมอย่ามาเหลี่ยม
มัน
เนี่ยหลังไอ้วอสีขาวนะไปเอาเนี่ยเห็นไหมตาถั่วนั่นทำไมเห็นน่ะ
ไหนอ่ะ
นู่นนั่นน่ะไม่เห็นโอ้ยเอาไว้ อันนั่น มันจะเหลี่ยมนั่นน่ะก็ข้างหน้าน้องไงกลางเดินนะไม่เห็นหรอ โอ้
ไหน
ไม่ใช่อย่าไปทางนั้น อย่าไปทางฐานนั่น โอ้ยกูท้อ <laughs> นั่นน่ะ
ไอ้อยู่ไหนวะ
นี่นะนี่นะนี่นะนี่นั่นไงมันเหลี่ยมมันเหลี่ยมนี่ไงก็ไอ้วอโอ้โหอุตส่าห์ไม่ยิงนั่นน่ะ นั่นนั่นไงนั่นไง อยากเหลี่ยมนั่นไงอยากเหลี่ยม อยากเหลี่ยมนั่นไง อยากเหลี่ยมนั่นไง อยากเหลี่ยมนั่นไง
ไอ้นี่มันเปิดคลิปเฮ้ยดูเฮ้ยมันเปิดคลิป โอ้
คือน้องต้องยอมรับฝีมือของน้องนะว่าน้องแบบตึงไม่เท่าพี่อะครับน้องน้องก็ร้องไปเรื่อยอะคิดว่าแต่งตัวตึงแล้วจะตึงตามแบบซุดเหรอครับมันไม่ใช่หรอกน้อง <laughs> จะเหลี่ยมอะไรอีกรอบเนี้ย
ไม่ใช่เยี่ยปาก
มาน้องมาดิน้องโผล่มา
กินในวงที่
ปั๊บโอ้โห แน่ UMP ใช่ไหมได้เดี๋ยวเล่นตามเลยแล้วกันมาเถอะมาเถอะมาเถอะ ไหนคนแบบคนตึงๆน่ะเขาไม่พูดมากครับเขาไม่ร้อง เขาไม่ร้องครับน้อง เขาไม่ร้องครับเกือบตาย เพิ่มเลือดไหมเพิ่มเลือดไหม
คลิปอีกแล้วอู้เข้าหัวก็แตกไอ้เว้ย
<laughs> กูเกือบแตกอะไรอ่ะ
นี่มัน
สคริปอะไรอ่ะ ลองสคริปต์ลองสคริปต์ฝีมือไม่ถึงอันนั้นแหละ โอ๊ย นี่ไงนี่ไงยังยิงตัวไง เห็นไหมไม่เห็นหรอ โอ้ เอ้าล่วงเป็นไง
คลิป
ลองสคริปต์โอ้โห
ไก่เป็นตัวก็ไก่โอ้ไม่มีปัญญาตีผม
เอ้าก็เติมอยู่นี่ไงไม่เห็นหรอโอ้โหหมัดไฟเนี่ยไม่เห็นหรอหมัดไฟเนี่ย
ไม่เห็นไม่เห็น
มีทั้ง skin ปืน UMP เวล10
กระจอกกว่ากระจอกขนาดยังดีเลย
น้องเอาตาในมาดูว่ากระจอกครับน้องดูครับสกอร์ 6-0 น้องหรือเปล่าสงสัยกินยาผิดเม็ดนะน่ะ
คนที่
ฉีดยาสงสัยแบบต้องรับคนป่วยไปนี้ก็ ลำบากหน่อยนะครับ ไหนจะให้เล่น เล่นปืนอะไรอ่ะลูกซองก็ลูกซองมา มาเถอะมาเถอะอุ้ยอะไรอ่ะเล่นอะไร <laughs> อะไรเล่นอะไรนู่นนู่นนู่นยิงก็ยังไม่โดน นู่นทำอะไรอ่ะ ทำอะไร ยิงให้มันโดนหน่อยถ้ายิงนะยิงให้มันโดนหน่อยครับน้อง ยิงให้มันโดนหน่อยครับ
โอ้ย แต่ตัว
อัดแต่ตัวล่องพออัดหัวก็บอกว่าสคริปต์อะไรวะคนเรา อะไรวะคนเรา
โอ้ยมัน
<laughs> ปัง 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 เอาดิมาดิ ปังเกือบแตก เกือบล่วง มาเถอะ ปัง อุ ปังไปเอาดิเอาดิเอาดิ ปัง
ใจลูกตายลูก
แค่อ่อนให้เด็กมันเดี๋ยวเด็กก็แบบว่าก็ร้องไปอีก
อ๋อ ปากแกงจอแจ๊นะ
<laughs> เดี๋ยวเปิดโหมด สคริปต์เลยละกันสคริปต์จงมา
โอ้ไอ้นี่เปิดสคริปต์ก็ว่าแล้วโอ้มัน โอ้มันหัวไม่เป็นนี่หว่า
ฝีมือมันมีอยู่แล้วครับน้องไม่จำเป็นนะครับแค่หลอกเด็กให้มันเสื้อไงก็เด็กนี่ว่าเสื้อง่าย
ที่จัด
นี่ไงมาดิ มาดิ ระยะไกลเปล่าระยะไกลเปล่ามาดิน้อง มาดิโผล่มาแค่นั้นแหละ
バスコメイドイ。
โผล่มาแค่นั้นแหละน้อง
สคริปต์ว้าว ไอ้ไก่เอ้ยมาทีน่ะ
What the fuck was that?
คนมันโหดครับมันโหดครับน้องอย่าพูดมากครับ ไก่
สคริปต์
ตายแต่งตัวไก่แล้วมันเป็นอะไรครับน้องฮะ
ปากอย่าปากดีอีกทีป่ะ
อุ้ยอุ้ยไม่ครับไม่อยากเล่นกับคนกากครับไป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 
มาดิ
ไปไปออกจากดิสไปเลยครับออกจากดิสไปเลยไปไปชิวๆ
อีกที เออโอ้
ไปชิวๆ
โอ้ยไอ้วีน
โอ้โหปากดีจังวะไอเด็กดีปู้เตะเชบอดิ โอเคครับทุกคนก็เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับเด็กคนนี้นะครับปากดีจังเลยก็ตบไปดิครับ 7-1 ผมว่าจะเอา 7-0 แล้วนะแต่อ่อนให้เลยแล้วกันกลัวแบบว่าเด็กมันร้องอ่ะ ยิงหัวโดนร้องสคริปต์อันนี้ก็ไม่เอา โอเคครับคุณดูถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับไว้เจอกันใน EP หน้าแล้วกันจำชื่อนี้ไว้แก๊งจอแจ๊คือองค์กรตบเด็กปากดีนะครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเย้ฮู